ลามาบ้านนี้ขอสาธกยกขอย่อเป็นกลอนขึ้นมา กล่าว แล้วว่าบ้านเจียดของเฮาผู้ใดมาก่อตั้งหรือมีครั้งแต่เส้นใด และในตำราเพิ่นว่าไว้ฉันสิไลเป็นคำกลอนและยกเอาตอนที่มันชัดมาวัดเป็นให้แฟน ละบ้านเฮาอยู่เดิมดาเขาเคยขึ้นเป็นของเรา ปกป้องดอกมาก่อน ลาเขตอีสานบ้านบอนบ่มีไผสิฮอนหูเห็นมองสื่อว่าไทย อันเรื่องนี้ฉันสิขอยกไว้โอใจก่อนเด้อคุณอาวมา ฟังประวัติเรื่องราวบ้านเจียดเฮาให้มันแจ้ง ขอแถลงบอนบ้านเจ้าสิริบุญสารครองเวียงจันทน์เกิดแข็งคอ และโกรธพระตาพระวอ สองพระองค์ไอ้น้อง ที่เคยร่วมราชการ จนได้ครองเมืองบ้านว่าบ่ปุ่นบำนานเลยมีใจไม่เหยียบย่ำ และยกทัพทำสงครามพระวอพระตา ถอยมาตั้งหนองบัวกำไฟอุดร เจ้าสิริบุญสาร น้ำทานไล่กว่าตอนทอดบ้านดูบ้านแก่ หรือโดนกองบอนฐานเขาไล่ฟันกันไว้หุ่น และดวงดับสูญถึงเข้าพ่ายพระวอพระตาประชัย ถือเกล้าขา ปีสองพันสามร้อยสามหนึ่ง ละพวกทหารก็จึงแตกหนีคนละกำหาทางรอดเฉพาะตัวฝ่ายตาโคตาโคตรกระโดดเพ่นหนีตาย ออกอุบายเป็นที่สุหลอกศัตรูย่านเขาหูพร้อมตาอูตาเฟืองศิษย์เอกของพระวอพระตา หอบกันมาทางเหนือยกขบวนมาหลายรุ่น ข้ามผู้ล้นจนอิดลาเดินทางมา จนลา เมื่อย ละลอลำหอยมาเรื่อยๆเอาสายน้ำแม่นไหลลง ละเทียนนาก่อนเสียโอยโกงสิลงหลับสิงขอนละพากันนอนเศร้าพักอยู่ป่าแดงได้เศร้ายังและแยกกันไปนอนข้างอยู่ป่าย่างอีกกลุ่มหนึ่งอยู่มา ได้ก็จึงพากันตั้งหมู่บ้านคนขานเอิ้นชื่อบัญญา ละกุมป่าแดงเพิ่นก็ตั้งบ้านแดงซื้อคือกันปลูกเผือกมันสวนพีเขตนาก็พอได้ และอยู่ต่อไปจนนั้นลาวันเวลา ห้าปีผ่าน ส่วนเต่าตาเฟืองออกอุบายเป็นนายพรานล่อมาตามป่าไม้ จนมาห้องแสง เอ็นนกแกงง้อยหาไม้กะโลกไล่กันง้อยขอน กาววอนไว้คอนขันอยู่ปลายหางแหง ละลอห้องแสงลงมาพ่อศพบักน้อขี่กระต่าย ลงมาพ่อหอยสายเห็นนกกดเปิดห้อง ดังกองทั่วป่ายา สองในพรานลงไว้มาหยุดยังทำศิลามามันเฮา มาพ่อแลนพ่อเต่าใน พรานย่างย่องย่อง ตาจ้องเป็นสองเล็ง และยกเอาหน้าอีเก้งเลี้ยงซองมองตาม ซองเขาทำเห็นพระมากมายน้องหลายล้น เป็นจังบุญได้มาพ่อจึงขานน้ำมาทำพระ สองในพรานกราบลาเดินลงมาเรื่อยๆจนมาหอดทาละหมู หยุดชะงักไปสักครู่เห็นหมูแลนขึ้นคู่หิน หมาบักนินมันลัดบักดางเป็นเดือโต ส่วน นับจำนวนประมาณได้วางสีไปสิได้อยู่ หมูมันไปเป็นหมูนายพรานไล่แตกเวินเวิน ท่านโน ตื่นกะบอท่าน บ้านดอนไลว่านั่นบอนพรานไล่ฟูงหมู ละผู้ฟังเอ่ยละไล่เอาเป็นเอาตายบ่ได้หยังพ่อน้อย ก็เลยถอยมากำลำห้วยซ้ายไปอีกต่อ ละมอนสัตว์ใหญ่ก็บ่พอ มอนสัตว์น้อยก็บ่พาน
ละจนมาถึงบอนบ้านบ้านบอนดอนปูตาเห็นหมูกาห้อยหางอยู่งายางคอนใหม่ น้ำกุดใสพ่อปานแก้วบัวเป็นแถวชูดอกมวนจอกลอยอยู่น้ำไปงามลำทั่วนาที กุดแค่ดอนมีแค่ดอนอยู่บอนนิ่งจังเอิญกุดแค่ดอนน้ำมาก่อนมีจอนฟอนมีกระแตไล่กันสยานเต็ม มีเห็ มีนกเขามีกาเว้าพร้อมนกเจ้า มีหอดแหลมหอดเต่ามีปูปลากุ้งกังสองข้างฟังนาที ธรรมชาติตอนนี้มันถือยิงในหัวอกมวลสัตว์สาปูปลานกก็มากเหี่ยวเหลือหาย ล่อห้วยทรายลงตามน้ำพ่อปลาเจียดเรียงรามทั้งสองกำสองฝั่ง และธรรมชาติดุจดังพญาอินทร์แต่งแต่งไว้แนมแล้วจังแม่นงาม ตาเว้นตกไฟกำมีไม้ใหญ่ลำตูมีต้นโพคู่กันสีเจนอเหนือไต ผ่านพ่อใจย่างสุดซึ่งจังคืนเมื่อกับเตา แล้วนำเบาเรื่องราวที่ประสบพบพ่อก็มาเบาสู่โมฟัง ไปตาโคตาโคตั้งฟังอย่างพอใจ อยากสิไปพบเห็นหากแม่นเป็นดังคำเว้า เลยให้สองพันเจ้าเดินทางพามาเบิง พอมาหอดมาถึงเห็นพฤกษาป่าไม้สมบูรณ์หายทุกสิ่งแนว ระบาดนี้แล้วจังได้มาตั้งบ้านสมดังความประสงค์ป่าเจียดเคยเป็นดงก็เล่ากายมาเป็นบ้าน ก็เลยขานนามเอิ่นว่าบ้านเจียดเป็นซื่อโดยที่เพิ่นยึดถือเอาตามแนวป่าไม้มาเป็นสื่อได้กล่าวขานตรงลานโพบอนนั้นก็ดุจดังโพธิสัตว์เพิ่นเลยเอาเป็นวัดคู่กันนอกกับบ้านก็เลยขานนามเอิ่นโพภุกษารามดอกเด้อพอ ตั้งเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยหกพุ่นดอกเด้อพี่น้องจนมาที่พอลุง สองร้อยกว่าปี ที่บ้านเจียดเจริญรุ่งมงพัฒนาการเป็นหมู่บ้านที่นานแสนแห่งเมืองเขมราชหยุดประวัติบ้านเจียดไว้แค่นี้ขอยุติแค่นี้ก่อน หากบทบาทคำก่อนบทสัมผัสบ่ถูกต้องทำนองร้องบ่ของหู ขออภัยท่านผู้หูอย่าดูหมิ่นบอนมันผิดอาจารย์ประดิษฐ์ผู้บันทึกเรียบเรียงข้อมูลไว้ เสียงสมใจเขียนคำร้องเป็นทำนองให้มัน คอง สาวบุญมีเป็นผู้ร้องสาวบุญสมเป็นผู้ร้องเอ้ยลำให้ พ่อแม่ฟัง ดังแห้งแห้งโอ้ ยเอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ย ละนา